เกมแนว Pixel Art มาใหม่ในปี 2025 กันบ้างนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกม Pixel Art น่าเล่นสนุกสนุกอยู่เนี่ยนะครับก็คือห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับคลิปนี้รวบรวมมาให้มากถึง 15 เกมเลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์เพื่อจะได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆหรือว่าใครที่อยากจะกดสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถกดสนับสนุนที่การกดสมัครสมาชิกการกด Super Thanks หรือว่าจะเป็นการดูคลิปนี้ให้จบก็ถือว่าเป็นอันสนับสนุนผมเกมที่ร้อยแล้วเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย เกม PC พอออกมามือถือกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Potion Permit นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักปรุงยานะครับแล้วก็จะอยู่ในโลกแฟนตาซีที่เราเนี่ยจะต้องไปช่วยหมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะตัวเกมเนี่ยมันจะคล้ายตัวของ Stardew Valley เลยก็คือเราเนี่ยสามารถเล่นเป็นแบบ Open World เล่นยังไงก็ได้หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามใจเราก็ได้เหมือนกันนะครับตัวเกมหลักๆก็คือเราเนี่ยจะต้องไปหาทรัพยากรมาปรุงยาของเราให้ได้ก็อย่างเช่นการไปฟาร์มของในป่าต่างๆนะครับตัดไม้เก็บสมุนไพรต่างๆด้วยเหมือนกันแล้วก็ในการปรุงยาในเกมนี้เนี่ยมันก็จะมีการเรียงจิ๊กซอว์ได้ด้วยนะก็คือมันก็จะมีจิ๊กซอว์ให้เราได้ไปต่อกันด้วยนะเพื่อจะได้ยาที่ดีเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับตัวเกมก็จะมีการรักษาชาวเมืองด้วยเหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นเกมนึงที่ทำมาได้ดีแล้วก็ตัวเกมจะรับรองระบบ controller ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมเสียตังค์นะครับแต่ว่าราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากก็สามารถไปซื้อแล้วก็ไปลองเล่นก็ได้ภาพกราฟิกจะเป็นแนว Pixel Art นั่นเองนะเกมแนว Roguelite RPG กันบ้างนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Roguelite RPG อยู่เนี่ยก็คือห้ามพลาดเกมนี้เลยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Ghost Survivors Pixel Hunt นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม Roguelite RPG ที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักล่าผีนะครับที่จะต้องไปสู้กับภูตผีปีศาจในโลกแห่งหนึ่งด้วยเหมือนกันตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับแค่เราเนี่ยจะต้องต่อสู้ไปเรื่อยจนกว่าเราเนี่ยจะตายนะครับตัวเกมนะครับก็จะมีบอสที่จะมาคอยจัดการเราอยู่ด้วยเหมือนกันบอสเนี่ยจะออกมาตอนด่านที่ลึกๆนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้ไปเล่นกันด้วยนะครับเนาะก็ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดแล้วก็ขึ้นอยู่กับการซื้อมาใส่ด้วยเหมือนกันนะครับภาพกราฟิกก็ไม่กี่สเปคมือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แล้วก็เป็นเกมเล่นที่เล่นด้วยระบบแนวตั้งด้วยเหมือนกันนะเกมแนวบริหารจัดการกันอีกนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Merchant Guilds นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมภาคต่อพูดง่ายๆคือเป็นเกมภาค 2 ที่เราเนี่ยจะได้เล่นต่อจาก Merchant ภาคแรกนั่นเองนะครับตัวเกมเนี่ยมันจะให้เราเนี่ยเล่นเป็นร้านค้าอาวุธนะครับบริหารจัดการร้านค้าอาวุธให้แก่ตัวของผู้คนในโลกเกมนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีเมืองที่เราเนี่ยได้ไปเปิดร้านกันค่อนข้างเยอะแล้วก็วัตถุดิบแต่ละเมืองเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่ว่าเราไปอยู่เมืองไหนแล้วก็เราไปล่าเมืองไหนแล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการค้าอาวุธได้เยอะเพิ่มมากขึ้นจากภาคเกาะนั่นเองนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Pixel Art นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบแนว Pixel Art อยู่ด้วยเนี่ยเกมนี้ตอบโจทย์ มากๆเลยนั่นเองนะเกมแนว RPG ตะลุย dungeon ทำภารกิจไปเรื่อยๆ ที่จะต้องไปช่วยเจ้าหญิงกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะมีชื่อว่า Guardian War นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเป็นเกมเล่นไม่ยากเลยแค่เราเนี่ยจะต้องใช้อัศวินของเราเนี่ยที่ได้มาในแต่ละด่านเนี่ยเพื่อไปช่วยเจ้าหญิง ตัวเกมมันจะมีภาพกราฟิกออกแนว pixel art มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันจะมีตัวละครต่างที่เราเนี่ยจะต้องไปรวบรวมกันค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวแล้วก็ตัวเกมจะเล่นง่ายมากๆ แค่เรากดนิ้วเดียวก็สามารถต่อสู้ได้แล้วนะครับเนาะก็สำหรับใครต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว Open World แล้วก็เป็นแนว RPG ผสมด้วย แล้วก็เป็นเกมแนวผจญภัยผสมด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Megis Adventure นะครับสำหรับตัวเกมนี้เนี่ยจะให้เราเนี่ยตะลุยทำ dungeon แล้วก็ทำภารกิจต่างๆ อีกมากมายมากกว่า100ภารกิจเลย ซึ่งตัวเกมเนี่ยเป็นเกมที่เล่นง่ายๆเล่นชิลๆมากๆเพราะว่าตัวเกมมันค่อนข้างจะเปิดโลก Open World ให้เราเนี่ยได้เล่นกัน ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นแนว Pixel Art ด้วยนะครับไม่กินสเปคด้วย แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีการลง dungeon นะครับการคุยกับ NPC การทำภารกิจ NPC หรือว่าเราเนี่ยจะเล่นตามใจเราก็อย่างเช่นการไปตกปลาไปตัดไม้ ไปขุดแร่ขุดหินก็ได้เหมือนกันตัวเกมก็ยังมีการอัปเกรดด้วยเหมือนกันนะครับตัวเกมก็จะมีระบบสัตว์เลี้ยงที่เราเนี่ยสามารถเลือกใช้กันได้เหมือนกันนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มีอยู่สำหรับเกมแนวสไตล์ Roguelite RPG กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Twin World Survival นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับเราเนี่ยจะได้ตะลุย dungeon สุดอันตรายนะครับในด่านต่างๆ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเล่นตามด่านไปเรื่อยๆ แล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีไอเทมต่างๆ drop แล้วก็มีการอัปเกรดตัวของอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยนะครับตัวเกมนะครับเรานี่ยังสามารถเลือกตัวของตัวละครต่างๆ มาเล่นด้วย แล้วก็แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว Pixel Art เลยทีเดียวนะ ใครที่ชื่นชอบเล่นเกมแนว Action RPG ผสมแนว Roguelite เข้าไปด้วยเนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Gaia Survival นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะให้เราเนี่ยรับบทเป็นอัศวินนะครับที่จะต้องผจญภัยในดินแดนที่กว้างใหญ่นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยอยู่รอดให้ได้นะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยมันจะไม่มีด่านอะไรมากมาย แค่เราเนี่ยจะต้องฟันกับศัตรูเก็บตัวของ skill แล้วก็เอาชนะได้จนกว่าเราจะตายนะครับเวลาไม่มีที่สุดเลย แล้วก็เมื่อเราเล่นจบในแต่ละเกม หรือว่าตายในแต่ละเกมเนี่ยมันก็จะมีการ drop item หรือว่าการใช้ไอเทมต่างๆได้เช่นเดียวกัน มี skill ต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างที่เยอะขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะเล่นตัวไหน skill ไหนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้มาลองเล่นกันดูแล้วกันนะภาพเป็นแนว Pixel Art นะ เกมแนวยิงที่เป็นแนว roguelite กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Battle of Mighty Trooper นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวยิง roguelite ที่ค่อนข้างบอกเลยว่าค่อนข้างจะมันมากๆ เพราะว่าทั้งศัตรูทั้งตัวเราเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนะครับขึ้นอยู่กับ gameplay ที่เราเนี่ยจะได้เล่นเลยว่าเราเนี่ยจะชนะศัตรูได้อย่างไรนะครับแล้วก็ตัวเกมมันก็จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้เลือกเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัวเกมมันจะเป็นเกมเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะภาพก็ไม่กินสเปคเพราะว่าภาพมันจะเป็นแนว pixel art นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็ตัวละครภายในเกมเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกเล่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับโอเคนะครับเราก็มาอยู่สำหรับเกมมันๆแล้วก็เป็นแนว pixel art กันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Home Planet Hunter นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่จะอยู่ในธีมแบบว่าเราเนี่ยจะต้องไปบุกเบิกดาวเคราะห์ต่างๆนะครับในการไปบุกเบิกดาวเคราะห์ต่างๆนั้นนะมันก็จะมีศัตรูต่างมากมายที่จะคอยจัดการเราอยู่นะครับซึ่งตัวเราเนี่ยเราก็ต้องจัดทีมไปสู้กับฝั่งศัตรูด้วยตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้แบบ Turn Based แบบ Real Time นะครับก็คือปล่อยให้เขาตีไปแล้วก็เราเนี่ยมีหน้าที่ในการกดใช้ skill เท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะมีความสนุกที่ว่าตัวเกมเรายังสามารถควบคุมจัดการ item ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถลองเล่นกันได้แล้วก็ภาพกราฟิกมันจะเป็นแนว pixel art เนาะเกมแนวสายหาเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่าองกาบงกานั่นเองนะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกมที่ชิลมากก็คือจะต้องนำเหล่าตัวละครของเราเนี่ยวิ่งผ่านด่านไปเรื่อยๆซึ่งด่านไปในเกมเนี่ยมันจะเป็นการทะลุมิติไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจะไปเจอทั้งตัวที่เป็นด่านที่อยู่ในยุคสมัยอดีตอย่างพวกคนป่าหรือว่าอยู่ในยุคอนาคตก็มีแล้วก็อุปสรรคภายในเกมในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีเยอะแยะมากมายเลยมีทั้งหินกลิ้งลงมาทับหรือว่าจะเป็นพวกปลาต่างๆที่จะมาคอยทำร้ายเราแล้วก็ตัวเกมเราเนี่ยยังสามารถใช้ item ต่างๆได้ทั้งการใช้ปืนใช้ปีกบินได้ก็มีเหมือนกันซึ่งอุปสรรคต่างๆมันก็มีให้เราได้ท้าทายกันค่อนข้างที่เยอะตัวเกมเป็นเกมแนว Pixel Art มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินๆได้มีด่านหลากหลายด่านให้เราไปเลือกเล่นได้เหมือนกันนะฮะเกม PC ที่ลงให้มือถือกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า The Last Game นะครับสำหรับตัวเกม The Last Game นะครับจะเป็นเกมแนว action roguelite ตะลุย dungeon ไปเรื่อยๆแล้วก็จะมีการปลดล็อกทักษะพิเศษมากถึง 11 ทักษะเลยนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆเมื่อเราตายนะครับเราเนี่ยก็สามารถเรียนรู้ skill ที่เราตายได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับตัวเกมจะสุ่มด่านให้เราไปเจอตัวของศัตรูครับแล้วก็ตัวเกมยังสามารถเล่น co-op กับผู้เล่นได้มากถึง 4 คนเล่นกับเพื่อนได้มากถึง 4 คนนั่นเองนะครับแล้วก็รับรองระบบ Joy Controller ด้วย ตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกเป็นแนว pixel art แล้วก็ตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเสียตังค์แต่ว่าตัวเกมมีตัว demo ให้เราได้เป็นทดลองก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปทดลองกันได้ แล้วก็เป็นเกมที่เล่นสนุกเล่นเพลินราคาไม่ได้แพงอะไรมากเลยนะครับเกมในตำนานที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้เล่นกันบนมือถือกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Sonic Mania Plus นั่นเองนะครับตัวเกมนี้เป็นเกมบน PC มาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ลงให้บนมือถือกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านระบบทางของ Netflix นั่นเองนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะอยู่ในธีม Sonic เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ Sonic เนี่ยเป็นตัวละครที่วิ่งเร็วที่สุดในเรื่องแล้วก็จะมีด็อกเตอร์เนี่ยที่เขาเกลียด Sonic นะครับเขาก็จะมาคอยจัดการ Sonic อยู่นะครับเราเนี่ยก็ต้องวิ่งผ่านด่านแล้วก็จัดการด็อกเตอร์ไปเรื่อยๆ ตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นภาพกราฟิกในสมัยยุค 90 นะครับก็คือเป็นแนว pixel art นะไม่กินเครื่องอะไรเลย ก็จะมีความสนุกมากๆ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะมีหลากหลายด่านให้เราได้ไปผจญภัยกันเรื่อยๆ เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นนะครับก็สามารถไปสมัครสมาชิกของ Netflix ก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะสำหรับตัวเกมนี้นะ เกมที่ไม่กินสเปคกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Zombie Crisis นั่นเองนะครับสำหรับตัวเกม Zombie Crisis เนี่ยจะเป็นเกมแนวธีมซอมบี้ที่จะเป็นแนว Pixel Art ที่จะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าเราเนี่ยจะต้องออกตามหาภรรยาที่หายไปในเมืองที่เต็มไปด้วยซอมบี้นั่นเองนะครับในการค้นหาภรรยาของเรานั้นนะครับเราเนี่ยจะต้องฝ่าดงซอมบี้ไปให้ได้ ซึ่งตัวเกมในเกมนี้เนี่ยจะมีด่านหลากหลายด่านให้เราได้ไปเลือกเล่นกันค่อนข้างได้เยอะ แล้วก็ด่านภายในเกมเนี่ยก็จะมีบอสให้เราจัดการด้วยตัวเกมมันจะผสมแนว RPG เข้าไปด้วยในการฟันหรือว่าในการต่อสู้กับศัตรูมีการ dash หลบของศัตรูด้วยเหมือนกันแล้วก็อาวุธปืนต่างๆ เราเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามที่เราต้องการเลยตัวเกมมีบอสด้วยนะครับแล้วก็กราฟิกภายในเกมจะเป็นแนว pixel art ด้วยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับเกมแนว roguelite RPG กันบ้างนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Luna Night นะครับสำหรับเกม Luna Night นะครับเราเนี่ยจะได้รับบทเป็นนักรบที่จะลงไปเคลียร์ใน dungeon ต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มทักษะให้แก่ตัวเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีความอิสระให้กับผู้เล่นมากๆ ในการฟันหรือว่าในการเดินหน้าตีกับศัตรูแล้วก็ตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีพวกศัตรูต่างๆที่จะคอยจัดการเราอยู่ศัตรูเนี่ยมันก็จะสุ่มให้เราได้เจอกันค่อนข้างเยอะแยะมากมาย ค่อนข้างจะมีความน่ารักอยู่ตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นแนว pixel art ด้วย ยิ่งเราตายเยอะเท่าไหร่นะครับเราเนี่ยก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ อัปเกรด skill ของเราเรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองเล่นเกมนี้กันดูได้เลยนะครับก็มาอยู่สำหรับเกมแนว roguelite RPG กันอีกเกมหนึ่งแล้วก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เป็นแนวทหารกันบ้างนะครับสำหรับตัวเกมที่มีชื่อว่า Shooter.io War Survival นะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะลงไปช่วยผู้คนในที่ถูกจับตัวไปนะครับแล้วก็ในการช่วยนั้นเราเนี่ยจะต้องบุกทหารเราศัตรูไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความท้าทายมากๆ การเล่นนะครับตัวเกมนะครับมันก็จะมี skill ต่างๆ ให้เราได้อัปเกรดระหว่างทางด้วยนะครับทั้ง skill ที่สามารถยิงเร็วขึ้นแม่นยำหรือว่าตี แรงก็มีส่วนสกิลภายในเกมที่เป็นสกิลหลักของตัวละครเนี่ยก็มีให้เราเลือกเล่นเหมือนกันนะครับทั้งตัวที่เป็นไฟไฟฟ้าพิษหรือว่าจะเป็นพลังแสงก็มีเหมือนกัน แล้วก็ตัวเกมก็จะมีอาวุธปืนต่างๆให้เราได้ไปเลือกใช้กันด้วยนะครับภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกไม่กี่สเปคเลยเพราะว่ามันแนว pixel art นั่นเองนะ เป็นไงบ้างสำหรับ 15 เกมแนว pixel art นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม